จุลอวตารหมายถึงการกลับมาของชุดความคิดที่แบบสะสมไว้หลายปี เป็นเรื่องราวที่ เก็บอยู่ในความรู้สึกของเรา แล้วก็แบบเอามาใช้ในการสร้างผลงานในชุดนี้ ซึ่งผมใช้เวลาในการสร้างสรรค์เนี่ย3 ปี ซึ่งผมคิดว่า ความงามที่มันมีความแบบพัฒนา แล้วก็มีการแก้ไขปรับปรุง ความเพ้อฝัน ความคิดปรัชญาศาสนา หรือว่าเรื่องของสังคมเนี่ยมีผลกระทบเรื่องความคิดของผมโดยมาก ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าผลงานแต่ละชิ้นเนี่ย พรรณนาชุดความคิดความรู้สึกในแบบไหน เพราะว่าในการที่ผมสร้างงานแต่ละครั้งเนี่ย รูปทรงมันจะถูกพัฒนาไป แต่ละช่วงแต่ละช่วง ซึ่งไม่มีรูปแบบชัดเจน มีแต่ชุดความคิดที่ชัดเจนอยู่ตลอดเวลาช่วง 20 กว่าปีมานี้ สีสันแล้วก็ ความพิเศษ จะทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับจากครั้งที่แล้ว ซึ่งผลงานชุดนี้ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์เรื่องของเทคนิควิธีการ ที่ผมแบบ พยายามมาตลอดหลายสิบปีนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงที่ผมทำอยู่เนี่ย เกิดความมุมมองว่าไซส์งานทำไมต้องใหญ่ ขนาดงานต้องใหญ่กว่าปกติ เพราะว่าเราต้องการเน้นความคิดเล็กๆของเราเนี่ยให้มันพิเศษกว่าที่เคยมีมา ครับในความเป็นจริงเนี่ยรูปทรงที่เกิดขึ้นแต่ละรูปทรงนะครับก็คือใบหน้าของคนคนเดียวกันทั้งรูปเลย แต่คนคนเดียวกันเนี่ยปรากฏเป็นรูปทรงต่างๆ เป็นวีนัสบ้าง เป็นหน้าของ นักบวชบ้าง สัญลักษณ์ที่เราใช้เนี่ย จะเป็นมีรูปสัตว์มังกร หรือว่ารูปช้างรูป สิ่งมีชีวิตต่างๆ หรือว่าเป็น texture อะไรต่างๆเนี่ยหมายถึงสรรพสิ่งที่เป็นอันเดียวกันที่ไม่เคยแยกมันหมายถึง การเกิดขึ้นและการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏต่างๆ ก็จริง เป็นปรัชญาที่บอกว่า ชีวิตของมนุษย์เนี่ยกับธรรมชาติไม่ได้เคยห่างกันเลย เราเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้นเอง อันนี้คือรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในจุลอวตารในการกลับมา ในจีวรต่างๆเนี่ยมันจะมีลายเถาของเป็นธรรมชาติเกิดขึ้น ซึ่งลายเถาต่างๆ เหล่านี้ อาจจะบอกว่าธรรมะหรือศาสนาหรือการพึ่งพิงความคิดต่างๆเนี่ยอยู่กับธรรมชาติหมด ถ้าเงาเกิดขึ้นแสงก็อยู่ใกล้ๆกับเงานั่นแหละไม่ได้ไกลกัน เพราะฉะนั้นคนเราเวลาที่เราแบบมีความรู้สึกอยู่มืดมิด แสดงว่าเราอยู่ใกล้แสงสว่าง ตอนนี้ครับเป็นเหมือนตอนที่แบบฝนตกฟ้าร้องสายลมกำลังโบกโบยเลยผมอยู่ในชนบทเนี่ยผมจะนั่งมองแล้วนั่งคิดคือฟังเสียงความเงียบในความคิดของเราตลอดมันมีฟังเสียงความเงียบความคิด แล้วก็ความเงียบในจิตใจเราเราค่อยคิดรูปทรงนี้ออกมา อย่างเช่นมีรูปฟ้าผ่าฟ้าร้องแล้วการสร้างรูปทรงของพระพุทธรูปที่แบบแตกต่างจากที่เคยมีมา ทุกอย่างนี้คือการด้นสดออกจากเขาเรียกความเงียบที่เราได้สัมผัสในความคิดในอารมณ์ของเรา คนเรามันจะมองอยู่3อย่างหรือ4อย่างเท่านั้นคือว่าเรามองเห็นความเงียบในจิตใจความเงียบในอารมณ์ความเงียบในความคิด ซึ่งงานทุกๆชุดที่ผมสร้างมาผมใช้แค่3อย่างนี้ ส่วนการถ่ายทอดหรือการใช้เทคนิควิธีการการขยี้การปาดป้ายหรือการแบบ เกลี่ยสีให้แบบนุ่มเนียนหรืออะไรต่างๆมันเป็นสภาวะของอารมณ์ที่มันเขาเรียกว่าเผยตัวออกมาเท่านั้นสังเกตว่าดวงตาของภาพเขียนไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์คน หรือว่าพระพุทธรูปเนี่ยจะมีแววตาคล้ายกัน ไอ้ตรงนี้คือบ่งบอกถึงสภาวะจิตใจที่บอกว่ารูปทรงเป็นรูปทรงเดียวกันแต่เปลี่ยนแค่รูปแบบเท่านั้นเอง อันนั้นคือหมายถึงตัวตนของผม การสร้างสัญลักษณ์ที่เป็น สิ่งมีชีวิตที่เป็นความเชื่อ คนเรามันต้องมีความเชื่อถ้าหากเราแบบสิ้นซึ่งความเชื่อเนี่ยเราจะไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ผมก็ต้องใช้อาศัยความเชื่อที่เป็นศาสนาต่างๆเช่นศาสนาอิสลามพุทธคริสต์นับถือพระพิฆเนศนับถือสิ่งมีชีวิตที่เป็นธรรมชาติคำสอนแล้วก็แม้แต่ บุพการี สังเกตว่าสีสันจะมีความสดชื่นความนอบน้อมความเมตตา เมื่อเราสัมผัสเราดูจะรู้สึกถึงความแบบสบายอบอุ่นหรือว่าความรู้สึกปลอดภัยอันนี้คือสภาวะความเงียบที่ผมสร้างขึ้นมาในรูปเขียนนี้ ทำไมพระอินทร์เนี่ยบรรเลงเพลงให้กับพระพุทธเจ้าฟังตอนตรัสรู้คือพิณสามสาย ตอนนี้เราฟังว่าเพลงเนี่ยมันจะไพเราะก็ต่อเมื่อเราฟังต้องมีคอร์ดหลายคอร์ด ต้องบรรเลงด้วยเสียง หลายๆเสียงชีวิตเราก็เหมือนกันคือการบรรเลงเราต้องมีทั้งรสชาติที่ขมขื่น สมหวัง แล้วก็ สมดุล ผมก็เลยเอามาใส่ในรูปทรงที่คอยบอกความหมายที่เตือนสติและความคิด เราต้องคอยเตือนตัวเองเหมือนกับมีพิณคอยบรรเลงความสุข ความแบบรุ่งเรืองแล้วก็ คอยเตือนสติในเวลาที่เราผิดพลาดหรือทำการใดก็ตาม ในเวลาที่เราสุขเราก็เห็นดอกไม้โปรยปลายเหมือนกับพระอินทร์โปรยดอกไม้ลงมาแต่เวลาเราเสียใจเรามีฝนตกฟ้าร้องก็ยิ่งให้ความเจ็บปวดเรารุนแรงมากขึ้นความหมายของพระอินทร์อาจจะหมายถึงธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา ผมก็ถ่ายทอดแล้วก็ใช้ความเข้าใจทางศิลปะเนี่ยในการปรับความงามของรูปทรงเนี่ยมาสู่รูปแบบของพระอินทร์ที่มีรูปทรงที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งถ้าคนเราเข้าใจเรื่อง ความ ทุกข์ความสุข แล้วก็ดุลยภาพของอารมณ์ได้เนี่ยหรือเราจัดการอารมณ์ได้สิ่งต่างๆก็จะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในโลกใบนี้อย่างงดงาม ขอบคุณสำหรับนิทรรศการ จุลอวตารนะครับที่แบบว่าทุกท่านเข้ามา ให้กำลังใจแล้วก็ขอฝากผลงานที่ ผมตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นในช่วงเวลา3 ปี กับ ความสุขที่ทุกคนจะได้รับไป ในหลังจากการชื่นชมผลงานในครั้งนี้นะครับ เรียนเชิญทุกท่านที่ number1gallery นะครับ ขอบคุณมากครับ